อาจารย์เนี่ยไปไสแน่ก่อนไปประเทศไหนแน่ก่อนบอกพี่น้องเขาเนี่ย
ไปอินเดีย
FC ฝากช่องเราเด้อช่องเอาไม้เล่าเนี่ยช่อง
ซ่องไม้ผมก็คือสวนล็อกลำแคนครับ
เราช่องเก่ากับหมอแคนสวน
ฝากซ่องไว้นะซ่องเก่าหมอแค้นสวนแอลซิ่งก็อยู่คือเก่าครับ
อยู่เก่าอยู่เก่า
ซ่องสวนล็อกลำแคนเนี่ย ก็ซ่องหนึงอีก
ที่ห่างหายไปโดนไปเพราะหยังอาจารย์
ไปนอก
ไปนอก
เพราะว่าไปหากินอยู่ทั้ง
โอ้ยเจ็บ โอ้
ยุโรปทั้งเพราะว่าอยู่ไทยน่ะมัน
ย
บ่แม่นนอกบ้านเด้ไปนอกบ่แม่นนอกบ้าน
เพราะ ว่าอยู่ไทยเงินมันฝืดเคืองน่ะ
เงินเปิดเที่ยง
อยู่พุ่นน่ะ
แขกไปรับเชิญมาแล้วอาจารย์สอนไอ้เดี๋ยว
เงินอินเดียพี่เด้
เดี๋ยวอาจารย์ไปตอบ FC ก่อนมาจากประเทศไหนก่อน
ประเทศอินเดีย
อุ้ยอินเดียไม่ประเทศไหน
อินเดียกับเนปาล
ให้เราตอบ
อินเดียแล้วก็ประเทศนี้ปานเนี่ย
เนปาลกับอินเดีย
ตอบ FC เขากัน
เพียเงินอินเดีย
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
พูด
โอ้เที่ยวก่อนเอาเงินลาวแต่บัดนี้เงินอินเดียเอามันเป็นจักบาทบัดนี้
หลาย
20 รูปีเนี่ย
มันเป็นจักบาท
บัตรเป็นเงินเท่ากับ10 บาท
อ๋อ
รูปีคือ10 บาทบ่
รูปีนี่10
รูปี
บาท
อ
อ๋อ
อันนี้เหรียญ10นี่
ืม
เจ้
ก็5 บาทเฮา
5 บาท
5 บาทบ้านเฮา
อันเฮาไปซื้อน้ำเฮาบ่รู้จักซื้อเอาเลย
เสียวเลย
ซื้อน้ำเลย ภาษาใบใส่
รูปี
รูปีจากรูปีติ
จับโทรศัพท์ออกมามันสิ
จักบาทจักบาทติ
จับโทรศัพท์ออกมามันสิกดเป็นเลข
เจ้อ๋อ
40 รูปีบัดนี้ให้ผู้อื่นไปซื้อ30
อืม
รูปี
อืม
อันผู้อื่นไปซื้ออีกก็50 รูปีมันเห็นคนไทย
แสดงว่าค่าเงินบ้านเขาเจ้ากับบ้านเฮามันใกล้เคียงกันเนาะ
อืม
บัดนี้
บ่แตกต่างกันเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลาวนี่
โอ้
ลาวนี่เป็นจังซี่เด้
เที่ยวโลตัสมา อย่างไรเล่า
ซื้อยาสูบ2 แท็ก แท็กละเท่าไหร่ครับ60,000 ปะนะ
สองแพ็คแบบไหนสองขั้นตอนบ่
60,000 หยัง
2 แค่นตอน
สองขั้นตอน
60,000
อ๋อ
คือว่ารูปีอันนี้ลาวติ
อันนี้ลาว
อ๋อ 60,000
60,000 นี่เป็นหมื่น60,000บ่อาจารย์ไง
1,000
ฮะ
อร่อยเดียว
ร้อยเดียว60,000แต่ว่าเขาเจ้าเอิ้น60,000
ไอ้ก็เลยสวกันว่าจะว่า60,000ต่อไปให้ว่าจังซี่ไปหั่นดอก ให้ว่า 10,000 20,000 30,000 40,000 ค่อยเข้าใจแต่ว่า60,000
เขาเจ้า
50,000ค่อย ปึกหั่นดอก
เขาเจ้าสิเว้าแบบภาษา
ค่อยจบดอกค่อยจบ บ่แม่นป.6 ดอกค่อยจบปริญญา
เขาเจ้าสิเว้า เขาเจ้าสิเว้าคล้ายๆกับประเทศอังกฤษก็ว่านี่ล่ะ60,000 70,000สิล่ะแบบนี้ล่ะ
ค่อยก็เลยบอกให้เสี่ยวนี่เว้ยอย่าเว้า60,000 70,000ดอกกูฟังยาก เอา 70,000 80,000 นี่จ้ะ
<laughs> เออ เออ
ที่เข้าใจนะ
เออแม่น โอ้ได้ของมา
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใช้เงินไทยมันบ่ค่อยดีปานนั้นใช้แต่เงินนอกใช้เงิน
บ่ค่อยดีเป็น เงินไทยก็ดีกันนะแต่ว่ามันแตกต่างกับค่า
ใช้แต่เงินนอก
<laughs> อันนี้ก็เงินออก
เงินของเงิน
นี่ใบ5,000 ใบ
อ๋อนี่ใบ5,000ค่ะใบ 5,000
ประเทศใดเนี่ย
5,000 ลาว
ลาว
อันนี้เกาหลีใบละหมื่นนี่
เออ
อืม
หัดเป็นเงินเฮาก็ 200 กว่าบาท
เอาอยู่เฮียนมันมีใบหนึ่งติพี่
เอาไปฮอดไปเกาหลีมันติ
ไม่ไปที่ไปทั้งงานนี่แหละ
อืม
เออ
อันนี้50 ดอลลาร์
มาเลเซีย
อืม
มันเท่ากับ35บาท
มาเลเซียบ่ อ๋อมันมาเลเซียบ่นี่
36บาท
สิงคโปร์ตัวนี้
เออเป็นสิงคโปร์แต่ว่ามันเท่ากับเงินสหรัฐเด้
โอ้อันนี้มีค่าอันนี้มีค่า 50เหรียญนี่นี่
จักบาทเนี่ยอันนี้จักบาทเนี่ย
50เหรียญ
ผม
มันเป็นจักบาทมัน
50เหรียญนี่5 35บ้านเฮานี่มันเหรียญหนึ่งสิแลกเงินบ้านเฮาได้10กว่าบาท
อืม
50เหรียญลองเอาคูณเบิ่ง50คูณ10กว่าๆขึ้นไปประมาณ15บาท
อืม
เอาเงินสิงคโปร์ตินี่
ต่อเหรียญ แม่นเงินดอลลาร์ดอลลาร์หนึ่งบ้านเขานี่เป็นเงินบ้านเฮา10กว่าบาทเด้1 ดอลลาร์เขานี่มันสิแตกต่างกับสหรัฐสหรัฐหนึ่ง
ฮะ เจ้
สหรัฐนี่เงินดอลลาร์สหรัฐนี่
35 36 แล้วแต่มันสิขึ้น
บ้านเฮา 30กว่าบาท อันนี้เป็นของสิงคโปร์เพราะว่าผมไปอยู่สิงคโปร์2ปี ผมเลยฮู้มันมาเลเซียผมก็
เจ้
มาเลเซียก็ประมาณ10บาท
เอ
สิงคโปร์ประมาณ10 กว่าบาท
อ เออก็สิได้มากก็ มีลูกมีเมียอยู่พุ่นตะก่อน
50 เป็น50ประมาณโอ้โหเงิน50เหรียญนี่ประมาณ โอ้เกือบโอ้หลายพันเติบอยู่ไง
เท่าใด
เจ้
อาจารย์ไงหลายพันเติบอยู่เก็บไว้เก็บไว้เด้อ
ฮะหว่าเดี๋ยว ไล่เบิ่งก่อนนะ
หลายพันเติบอยู่
ไล่เบิ่งก่อนเพราะว่า
50 เหรียญ50เหรียญคูณ10เข้าไปดู10
คูณ10เท่าใด
คูณ15เลยคูณ15มันสิเป็นเงินประมาณ50เป็น50 5,000นั่นบ่ขนาดเอาคูณ10ซื้อ5,000นั่นบ่
มาบ่ถึง
บัดนี้10กว่าเด้บัดนี้ อีก5เด้บัด
มัน เดี๋ยว
ประมาณ6 7,000หมดเด้ต่อ50เหรียญ
อุ้ยมันบ่ถึงดอก
เอ้ย
บ่ถึงว่ะ
โอ้มันไอ้700 700 700 เอ้ย700 700 บ่มัน7,000
เออแต่มาทำมันคืออยู่
700 700 700ว่ามันประมาณนี้
50คูณ3คูณ15เนาะ
หาร10 50คูณไอ้15
คูณหรือหาร
คูณเนาะคูณ
เออคูณแล้วเนาะ
15เพราะว่ามันเป็นบวก
5
คูณ15เอาลองคูณ15บ่ คูณ15เท่ากับเท่าไหร่
เดี๋ยว
53 50เป็น50เป็น5 500ประมาณ700ผมเดาเลยว่าประมาณ700แบงค์นี้ประมาณ700กว่าบาท
50คูณ15บ่
15เท่ากับ
750
นั่น
อ
700กืว่าบาท
ม 750 เต็ม
โอ
เงินแบงค์นี้เนี่ย
้ใบเดียวเนี่ย
โอ้แบงค์เดียวเนี่ย
เงินแบงค์นี้อย่าเอาถิ่มเด้อเพราะว่าเงินแบงค์นี้หลายก็เงินเจ้ากำมาเป็นของประเทศลาวบ่ดูถูกเงินลาวเด้หมายความว่ามันค่าต่างกัน
มันก็หลาย อันนี้เกาหลีหืมื่นวอนนี่ไหมคืวามว่า400กว่าบาท
อ ม อ ม อืม
เงินประเทศเกาหลีต่ำสูสีกับเงินลาว
อืม
เพราะว่าเงินเกาหลีกับลาวบ่แตกต่างกันเกาหลีเขาค่าเงินเขาต่ำกว่าบ้านเฮาอีก สิงคโปร์นี่เก็บไว้
อ๋ออันนี้มันหยังนี่
สิงคโปร์เจ้าไปแลกได้ 700บาท
นี่
อันนี้เงินของเนปาลตัวนี้
เป็นจักบาทป่ะเนี่ย
เนปาลสตาร์แบงค์
เออแม่น
เนปาลผมบ่ฮู้ค่าของเนปาลเพราะว่าผมบ่เคยไปประเทศเนปาลเทื่อ
เออเนปาล
เนปาลมันไอ้ 10รูปีตัวนี้10รูปี
เฮาเก็บไว้
ten ten นี่เขาเขียนว่า ten ten
10รูปี ten เทิน
ten ten หมายความว่า 10 นะ
ten นี่มันต้องเทินพร้อมเนี่ย
เอา ten หมายความว่า10แต่ว่ารูปีมันเป็นค่าเขาคือยังคล้ายๆกับบาทจังซี่ไหมมันเป็นคำนามเขาคือบาทจังซี่ไหม
เออ10รูปี ten เทิน
แต่ผมบ่ฮู้ว่าค่าเงินเขามันจักบาท
ต้องเว้าให้มันถูก
อันนี้เงินหยังนี่ อันนี้เงินหยังประเทศหยัง อันนี้เป็นเงิน10คือกัน เขียนว่าแบงก์ของเนกาลา มาเลเซีย มาเลเซียนี่ เข้าทางผมเลย มาเลเซียนี่เงิน 10 เงินเหรียญหนึ่งของเขานี่ประมาณ 10 บาท
ของเฮา
แม่น 10 บาทเฮา
เอ้า
สูสีกับสิงคโปร์ เงิน 10 หนึ่งนี่เจ้าสิแลกเงินได้ประมาณจัก เงินอันไอ้แบงก์นี่ ดอลลาร์เขานี่ 10 ริงกิตก่อน ริงกิต 1 ริงกิตเท่ากับ 10 กว่าบาท 10 ริงกิตเท่ากับเงิน 100 กว่าบาท นี่
โอ้
เงิน 100 กว่าบาท
แม่นหยังก่อน เงินหยังก่อน
ใบเดียวจะได้ 100 กว่าบาท 10 เหรียญนี่
เงินหยังก่อน
เงินมาเลเซีย 10 ริงกิตนี่
คือมีหลายประเทศแท้
อันนี้ยวน อันนี้พม่า
ผมไปอยู่มาเลเซียเกือบ 2 ปี
โอ้
<laughs> ไปอยู่สิงคโปร์เกือบ 2 ปี ไปอยู่มาเลเซียเกือบ 2 ปีกัน
เออ
อยู่ไต้หวัน เอาไต้หวันบ่ มีเงินไต้หวันบ่ ไปสามประเทศเด้ เห็นว่าบ่าวเลาะฮ้านบ่
อยู่นี่ว่าแม่นสามสี่ประเทศแล้วตินี่
บ่าวเลาะฮ้านเคยไปประเทศนอกมาสามประเทศเด้พี่น้อง
โอ้
มันขี้ๆ ได้หักมาครับเนี่ย <laughs> มีหมู่ฮอดเป็นเนปาล อินเดียพุ้นเด้
เออ
บ่อยากเว้าซื่อ เดี๋ยวสิมาคุย
บัดนี้
อันนี้ของไอ้
พม่าติ
กัมพูชามั้งนี่
เออ กัมพูชา กัมพูชา
นี่ตรง
มีเกือบสู่ประเทศแล้วโลด
กัมพูชา บ่รู้ว่าเขาใช้เงินแบบ เขาเจ้าค่าเงินเขาเจ้าแบบไหนบ่รู้กัน
เพราะว่า
แต่ว่าตัวหนังสือแบบนี้คล้ายๆ ของกัมพูชา ว่าซั่นก็เป็นของไอ้
กัมพูชา กัมพูชา
บ่แม่นดอก เวียดนาม บ่แม่น กัมพูชา
บ่แม่น บ่แม่น